อาหารเช้าของเราวันนี้คือ เมนูเนื้อที่ครัวครูน้อย นี่ ย่างเสือหมดแล้ว ย่างนมย่างเสือ ผักหวาน ต้มแซ่บ อะไรนี่ ส้มบัว แต่นี่แซ่บกว่าหมู่ แจ่วหมดไปสองถ้วยแล้วนี่ นี่กับแตงสองถาด กินแจ่วกับแตง พามาซื้อ พามากินเนื้อ กินแจ่วกับแตง โอ้ ข้าวสองจานแล้วเด้อเนี่ย ครูน้อยเพิ่นปลูกเอง แตงตัว อร่อยไหม อร่อยมากครับ
ใหญ่
หืม
ใหญ่
ใหญ่ โอ้ แตงใหญ่ แตงอร่อยด้วย แตงปลูกเอง ปลอดสารพิษ แซ่บคัก กินข้าวกับแจ่วลูกข่อย เบิ่ง หมดไปถ้วยหนึ่ง ทื่นตั้งแต่มาฮอดพุ้น หยังก็บ่แซ่บคือแจ่ว โอ้ โอ้ แซ่บ เทื่อหน้าคันสั่งแจ่วกับอันบักแตงเพิ่นสิคิดจักบาทน้อ <laughs> เออ ถามเพิ่นอยู่ดอก อันแจ่วกับบักแตงซื่อๆ นั่นจักบาทน้อ
น้ำอิ่ม
มากินนำแหน่ มันแซ่บอีหลี สิซิมกันนะ
หวานบ่ครับ จะลูกเท่าแขน
หวานอีหลีอะ คำพ่อเราแซ่บอันนี้ ขอเองนั่นน่ะ บอกน้องว่ายังไงนะเมื่อกี้ ขอแตง บอกน้องว่า
แตงอีกนะครับ
บอกน้องว่ายังไงเมื่อกี้ น้องทำไมเอาแตงให้เพิ่ม บอกน้องว่ายังไง บอกเขาว่ายังไง เอาอีก
อุ้ย
พูดที่สเต็ปว่า ขอแตง
บอกน้องว่ายังไง
ขอแตงอีกให้หน่อยครับ
ขอแตงอีกให้หน่อยครับ
ผมพูดแล้ว เอาแตงอีกครับ
ผมอร่อย
เขาจะครับ
มารอบหน้าคุณแม่จะสั่งแจ่วกับแตงให้ เขาจะคิดกี่บาท